ในทางวิชาเคมีเขาเรียกคำว่าธาตุว่า element แต่ในขณะที่ในทางการแพทย์แผนไทยผมเองคิดว่าไม่ควรจะใช้คำว่า element นะแต่ควรจะใช้คำว่า organ มากกว่านะเป็นอวัยวะก็เรียกว่า กลุ่มหนึ่งก็คือมีรูปร่างมีหน้าที่มี structure with function อันนี้ก็คือธาตุดินกับธาตุน้ำกับมีมีหน้าที่แต่ไม่มีโครงสร้างนะเป็น function without structure ก็คือธาตุลมกับธาตุไฟนะอันนี้ก็สิ่งที่จะอยากจะอธิบายขยายความว่าคำว่าดินน้ำลมไฟเป็นแค่การสื่อคำว่า ของแข็งหรือ solid ของเหลวหรือ liquid แล้วก็ของเคลื่อนไหวแล้วก็ของที่เป็นพลังงานหรือ energy หรือ thermal energy นั่นเอง อันนี้ก็คือการจัดกลุ่มหรือ จัดกลุ่มตามธาตุแล้วส่วนที่เป็นช่องว่างส่วนที่ว่างเปล่านะครับส่วนที่เป็นช่องนะที่เป็นรอยต่อเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนภายในร่างกายแยกเป็นส่วนๆกันได้ อันนี้ก็ให้เรียกว่าปริเฉทรูปหรืออากาศธาตุนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ก็ได้เคยเล่าไปให้ฟังในคลิปก่อนๆแล้วว่าอากาศธาตุไม่ใช่แอร์ ไม่ใช่ก๊าซอากาศธาตุเป็น space เป็น emptiness นะครับอันนี้ก็อยากจะให้มีความเข้าใจว่าการใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันไปเนี่ยผมได้ยินโอ้ร่างกายคนประกอบไปด้วยดินเนี่ยตอนแรกๆที่ผมยังไม่ได้เรียนแพทย์แผนไทยเพราะว่าเฮ้ยร่างกายคนมันจะประกอบไปด้วยดินได้ไงมันประกอบไปด้วยเซลล์นะมันประกอบไปด้วยธาตุประกอบไปด้วยอะตอมประกอบด้วยโมเลกุลนะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อต่างๆจะมาเอาดินมาเอาน้ำเอาลมเอาไฟมาประกอบได้ยังไงจะเห็นว่า ธาตุน้ำ ก็จะมีตัวที่เป็นไขมัน คือเมโทร แล้วก็น้ำมัน ก็คือวสานะเมโทรก็คือ fat คือก้อนไขมันนะในขณะที่วสาก็คือน้ำมันคือน้ำมันคือ oil นั่นเองคือความหมายที่แท้จริงของธาตุทั้งห้านะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ